เคยสงสัยกันไหมครับว่า ระหว่างปัญญาที่สั่งสมมานานของผู้ใหญ่ กับความใส่ซื่อบริสุทธิ์ของเด็ก อะไรกันแน่ที่จะส่งพลังกว่ากัน เรื่องราวที่เราจะมาฟังกันในวันนี้ อาจจะมีคำตอบที่น่าทึ่งซ่อนอยู่ครับ เป็นเรื่องเล่าอมตะที่สอนให้เรารู้ว่า ปัญญาเล็กๆ เนี่ยก็สามารถดับไฟแห่งความโกรธที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ เอาละครับ เราลองมาหลับตาแล้วจินตนาการตามกันไปนะครับ ย้อนเวลากลับไปไกล ในสมัยพุทธกาล ณ ดินแดนที่ชื่อว่าแคว้นมคธ ที่นั่นเองครับ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด เรื่องราวทุกเรื่องก็ต้องมีตัวเอกใช่ไหมล่ะครับ แล้วตัวเอกของเราในวันนี้ก็คือ สามเณรรูปหนึ่ง ที่ใฝ่รู้ใฝ่ศึกษาในธรรมะ เรามาทำความรู้จักเขากันดีกว่าครับ นี่คือ สามเณรธรรมิกะครับ เป็นเด็กชายวัยเพียงแค่เก้าขวบเอง ถึงแม้จะตัวเล็กนะครับ แต่ว่าแววตาของเณรเนี่ยกลับเปล่งประกายด้วยความสงสัยใคร่รู้ตลอดเวลาเลย คือแทนที่จะวิ่งเล่นเหมือนเด็กคนอื่นๆ ธรรมิกะกลับชอบที่จะนั่งนิ่งๆ สงบสงบฟังธรรมะ แล้วก็นำเรื่องที่ได้ฟังมาขบคิดต่อยอดอยู่เสมอ และด้วยความมุ่งมั่นที่อยากจะเข้าใจโลกให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีก ธรรมิกะเลยตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิตครับ เขาขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่ เพื่อบรรพชาเป็นสามเณรแล้วก็ได้ไปเป็นศิษย์ของพระสารีบุตร ซึ่งท่านเป็นถึงอัครสาวกที่พระพุทธเจ้าทรงยกย่องเลยนะครับ ว่ามีปัญญาเป็นเลิศ แต่แล้วในความสงบสุขนั่นเอง จู่ๆก็มีไฟแห่งความขัดแย้งเริ่มปะทุขึ้นมาครับ แล้วนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของปัญหาที่เณรน้อยของเราจะต้องเข้าไปเผชิญหน้า อยู่มาวันหนึ่งครับ ขณะที่พระสารีบุตรกำลังนั่งสมาธิอยู่ ก็มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่ง วิ่งกระหืดกระหอบเข้ามาเลย หน้าตานี้เต็มไปด้วยความวิตกกังวลไปหมด พวกเขาก็ร้องขอความช่วยเหลืออย่างร้อนรน บอกว่าเกิดเหตุทะเลาะวิวาทครั้งใหญ่ ซึ่งถ้าปล่อยไว้อาจจะบานปลายไปกันใหญ่ได้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับน่าประหลาดใจมากครับ แทนที่พระสารีบุตรจะรีบร้อนเดินทางไปยังที่เกิดเหตุ ท่านกลับหันไปมองสามเณรธรรมิกะที่กำลังนั่งอยู่ข้างๆ ด้วยสายตาที่เปี่ยมด้วยความเชื่อมั่น พระสารีบุตรได้มอบหมายภารกิจที่ดูเหมือนจะใหญ่เกินตัวมากๆ ให้กับเณรน้อยธรรมิกะครับ ท่านเชื่อว่าปัญญาเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุ และท่านก็มั่นใจว่าศิษย์ของท่านจะสามารถมองเห็นต้นตอของปัญหาที่แท้จริงได้อย่างแน่นอน และแล้วภารกิจของธรรมิกะก็ได้เริ่มต้นขึ้นครับ เขาต้องใช้ปัญญาของตัวเอง เพื่อดับไฟแห่งโทสะที่กำลังลุกโชนอยู่ในใจของชาวบ้าน พอไปถึงนะครับ สิ่งที่ธรรมิกะเห็นก็คือภาพที่น่าใจหายเลย จากชุมชนที่เคยสงบสุขอบอุ่น กลับเต็มไปด้วยเสียงตะโกนด่าทอกันไปมา ความโกรธเกรี้ยวเนี่ยแผ่กระจายไปทั่วเลยครับ เหมือนกับไฟที่มองไม่เห็นแต่กลับแผ่เผาจิตใจของทุกคน เณรน้อยก็เลยลองเดินเข้าไปสอบถามดูครับ แต่ทันทีที่เอ่ยปาก ชายคนหนึ่งก็ตะเบงเสียงใส่ด้วยความโกรธ แล้วก็ชี้ไปที่ต้นเหตุของเรื่องทั้งหมด ซึ่งก็คือที่ดินผืนเล็กๆ เพียงผืนเดียวนั่นเอง ณ จุดนี้เองครับ ที่เราจะได้เห็นถึงปัญญาของธรรมิกะ แทนที่จะไปสั่งสอนหรือห้ามปรามให้พวกเขาหยุดทะเลาะกัน เขากลับใช้คำถามที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งมาก เป็นคำถามที่ไม่มีใครคาดคิดเลยครับ และมันก็ได้ผล ทุกคนต้องหยุดชะงักเพื่อที่จะหาคำตอบ พอได้คำตอบแรก ธรรมิกะก็ค่อยๆ พาชาวบ้านเดินทางย้อนเวลากลับไปด้วยคำถามต่อไปเรื่อยๆ เขาถามถึงรุ่นพ่อ รุ่นปู่ทวด แล้วก็ย้อนกลับไปไกล ไกลยิ่งกว่านั้น จนในที่สุด พวกเขาก็ค่อยๆ มองเห็นความจริงที่ซ่อนอยู่ได้ด้วยตัวเองครับ และเมื่อทุกคนได้คำตอบนั้นแล้ว ธรรมิกะจึงกล่าวสรุปด้วยคำพูดที่ทรงพลังที่สุด เป็นคำพูดที่เปรียบเหมือนกับสายน้ำเย็นฉ่ำที่ไหลเข้าไปดับไฟแห่งความโกรธในใจของทุกคนได้ในทันทีเลยครับ ในที่สุดความจริงก็ปรากฏว่าจริงๆ แล้วไม่ใช่ที่ดินที่เป็นปัญหา แต่เป็นความอยากได้อยากมีในใจของพวกเขาเองต่างหาก ที่กำลังเผาไหม้ทุกอย่าง เมื่อเข้าใจแบบนั้นแล้ว ความโกรธแค้นก็ค่อยๆมาลายหายไป แล้วก็ถูกแทนที่ด้วยรอยยิ้ม พวกเขาก็ตกลงที่จะแบ่งปันที่ดินผืนนั้นกันอย่างมีความสุขครับ เรื่องราวยังไม่ได้จบลงแค่ชาวบ้านกลับมาคืนดีกันนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้น ก็คือบทเรียนล้ำค่าที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ พอธรรมิกะกลับไปเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้พระอาจารย์ฟัง พระสารีบุตรก็ยิ้มอย่างเมตตา แล้วก็กล่าวชื่นชมศิษย์น้อยของท่านครับ เหมือนกันเป็นยืนยันให้เห็นว่าปัญญาที่แท้จริงนั้น สามารถเอาชนะความขัดแย้งได้ทุกรูปแบบจริง ๆ นิทานเรื่องนี้ให้บทเรียนที่ทรงพลังกับเราหลายอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการมองเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างผ่านมาแล้วก็ต้องผ่านไป การไม่ยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งต่างๆ จนกลายเป็นความทุกข์ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ พลังของคำพูดที่นุ่มนวลและเปี่ยมด้วยปัญญา ที่สามารถแก้ไขปัญหาได้ดีกว่าการใช้กำลังเสมอ และสุดท้ายนี้เรามาสรุปแก่นของเรื่องราวทั้งหมด ที่สามารถนำไปเป็นข้อคิดดีๆ เพื่อนำความสงบมาสู่ใจเราได้ในทุกๆวันกันครับ สิ่งที่เรื่องนี้คอยย้ำเตือนเราก็คือ พลังในการสร้างสันติสุขนั้น จริง ๆ แล้วมันอยู่ในตัวเราทุกคนนี่แหละครับ ไม่สำคัญเลยว่าเราจะอายุเท่าไหร่ หรือมีสถานะทางสังคมเป็นอย่างไร แต่ปัญญาและความสงบในใจต่างหากคือสิ่งสำคัญที่สุด เรื่องราวของเราก็จบลงตรงนี้ครับ ขอให้ทุกท่านได้พบกับความสงบในจิตใจ และตื่นขึ้นมาด้วยหัวใจที่เบิกบาน และก่อนจะจากกันไป ลองกลับไปถามใจตัวเองดูเบาๆนะครับว่า ผืนดินเล็กๆ ในใจของเราที่กำลังทำให้เกิดไฟแห่งความโกรธลุกโชนอยู่ทุกวันนี้ คือเรื่องอะไรกันแน่